วันนี้เราจะมาแนะนำโดรนรุ่น Easy ห้าสิบ Plus นะฮะ Easy ห้าสิบ Plus นะครับ เป็นนวัตกรรมของ NAcdrone ที่ถูกพัฒนามาจากรุ่น Easy สามสิบ การทำงานนะครับของ Easy ห้าสิบ Plus เนี่ยนะครับทำงานได้ถึง สอง ระบบแบบ ทู in วัน คือเจ้า Easy ห้าสิบ Plus นะฮะอลังการใหญ่โต การทำงานนะครับเป็นแบบ สอง ระบบพ่นและหว่านในตัวเดียวกัน ระบบการพ่นเนี่ยนะครับเราจะใช้หัวเจ็ตที่อยู่ทางด้านหลังของตัวเครื่อง สอง หัว ถังพ่นเนี่ยความจุจะอยู่ที่ สามสิบ ลิตร สามารถทำงานเกษตรกลางและแบบใหญ่ได้นะครับแบบมีประสิทธิภาพด้วยนะฮะส่วนถังหว่านความจุอยู่ที่ ห้าสิบ ลิตรนะครับระบบการทำงานนะครับจะเป็นแบบเกลียวหมุน ซึ่งให้การหว่านได้ครอบคลุมสูงถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ และก็เจ้าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวกล้องกิมบอลความคมชัด หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะฮะ แล้วก็ให้ระยะการมองเห็นถึง เก้าสิบ องศาครับ สามารถเงยและก้มได้ ส่วนระบบเซ็นเซอร์ครับกันชนภาคพื้นถูกออกแบบพัฒนามาใหม่ เพื่อความชัดเจนในการบิน เจ้าสปอตไลท์เป็นสปอตไลท์แบบ แอล อี ดี ที่ให้ความสว่างถึง แปดสิบ วัตต์นะครับ ให้มาจำนวน สอง ตัวนะครับ รีโมทคอนโทรล ระบบซอฟต์แวร์จะเป็น สองจุดศูนย์ ช่วยให้การทำงานได้ง่ายขึ้นขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้ว ใหญ่กว่า iPhone สิบหก Plus อีกนะครับ
Wow.
คือข้อดีของ NAcDrone ทำงานได้รวดเร็วและฉับไว สามารถเพิ่มอาชีพใหม่ให้กับเกษตรกร